สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เราก็มา outing กับ Orcsoft ครับ วันนี้แบบ เห็นอะไรเห็นอะไรในกล้องไหมครับ สีผมแบบสวยงามมาก
ผมชอบสีผมพี่ว่ะสีประจำตัวแล้วพี่อันเนี้ย
สีน้ำเงิน กินอิ่มกันแล้วนะครับ ที่ร้านลุงสวัย ถามว่าก่อนหน้านี้ทำไมไม่ถ่าย ก็กูกินอยู่ กูก็เลยไม่ได้ถ่ายนะ มึงจะดูกูกินเหรอ อ่าต่อไปเราจะเข้าที่พักกันนะครับ ชื่อที่พักคือ วิลล่าพูเล วิลล่าพูเล
พี่หนึ่งจำไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
อะไรนะ
จำชื่อวิลล่าไม่ได้ใช่ไหม
และที่กูพูดมานี้เรียกว่าจำไม่ได้เหรอ
รอซับไงรอ
อะไรของมัน
ลองหมดลองหมดที่ดู โอ้ พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่หนึ่งระวังหัว
หนึ่งสองสาม
เอ้ยพี่โบ๊ทสู้
เอามวยสดนี่เข้ามาดู เอามวยสดมาดูเร็ว
ได้เดี๋ยวพี่เปิดให้ใหม่ได้
อ่ะพร้อมชกชกแบบ เอ
ๆเออ
โอเค เริ่ม
เอาแบบเก็บนะเอาแบบเก็บนะ
มันอยู่ไกลไปหน่อย เอา เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เริ่มส่งตัวไม่อยู่แล้วเว้ยเฮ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 ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยรู้ผลมันดีเว้ย
เฮ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่ม บดเปิดเกมบุกน้องคนนี้ชื่ออะไรนะ
เป็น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 ครับเป็น
ไอ้บดเปิดเกมบุกเออ
โอ้โอ้
ไม่ต้องเกรงใจ จัดเลย
เฮ้ยเฮ้ย เออเออกูเขา กูลุกขึ้นมาแล้วกูลุกขึ้นมาแล้ว
ผมไม่จริงจังมาก
เฮ้ยเฮ้ย
เอาเลยเอาเลย
เอา
ลงเลย
เอาแยกแยกแยกเอาชก
ไม่ชอบเลยพี่กับคนนั้น
ชกเจ็ดสี่
โอ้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 
เกรงใจอ่ะ ใช่อ่ะสิพี่
ปากพูดเลยมันเพิ่งเคยเล่นมันก็หาช่องทางก่อนพี่
อ้าวเฮ้ยงั้นพี่พี่เปลี่ยนกติกา ใครตกรอบไอ้ใครตกน้ำคนนั้นไอ้คนที่เหลือชนะเลย
ยกเดียวอ่ะ
เออยกเดียวเลยจะได้ตั้งใจ ยกเดียวเลยใช่ไหม เออยกเดียวเลย
เหนื่อย เป็นผมผมก็เหนื่อยมันใช้แรงบีบที่ปากเยอะ
ประเด็นคือไม่ต้องส่งตัวแล้วไม่ต้องผลักกัน
เออ เอา เริ่มชก
ต้องเข้าไป อย่าให้หมัดมันเลย
โค้ชเป็นฝ่ายชนะครับตบมือ
โบ๊ทบอกกูไม่ไปต่อ
เหนื่อยครับ
แพ้บอยใช่ไหม ประเด็น มึงบ้ามึงโดนแน่
เอาบอลแทนเลย
โดนแน่ เดี๋ยวมึงโดนแน่
อ้าวภาษาเขาเรียกอะไรแตะมาแตะมาโอเค เริ่ม วีสอง
เล่นหมากเก็บกันเหรอ
นี่นี่นี่นัดกระชับมิตรเหรอครับ เออเออ ตัดตัดสินจากภาพช้าเมื่อกี้นะครับฝ่ายนี้โดนน้ำก่อน
ให้กำลังใจนะแข่งขันเลย
มาแล้วด้วยนะใครตกก่อนกรรมการ
ใส่หมัดแล้วแบบจับไม่ได้
กูว่ากูยังไม่ทันต่อยอ่ะ
นี่ครับนี่มาเข้ามาใกล้นี่ตรงที่ตรงเลยตรงเลยไปถึงตรงตรงขอบปูนอ่ะพอดีเลยพี่
เอาแต่อะไรแต่อะไรถึงเปล่า
แต่ลายแต่ลายตรงไหมแต่ลายตรงไหมโอเค เรียบร้อย เออได้เลย มุมดำมุมขาวพร้อมนะพร้อม สามสองหนึ่งชกครับ
เฮ้ยเดี๋ยวดิ
พี่หนึ่งลุกก่อนพี่หนึ่งลุกก่อน พี่หนึ่งลุกก่อน
เดียวกันก่อนลง
แหมกระจกก๊อปปี้
แฟนมวยนะครับ เจอเจอเจอ
เดินมายอด ไปก้านดีครับมุมขาวไปก้านดีมุมดำก็ร่างกายกำยำนะครับ น่าจะเป็นต่อ โอเคครับเข้าไปใกล้เข้าไปใกล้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  หน่อยนึง มุมขาวเข้ามานิดนึงมุมขาวเข้าหามุมดำนิดนึง
อีกอีกเข้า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 อีก
มุมขาวเข้ามาเข้าหามุมดำนิดนึง
ขาวเข้ามาขาวเข้ามา
ขาวเข้ามานิดนึง
อ่าโอเคตอนนี้เซตฉากเรียบร้อยแล้วครับ
โอเค แต่มวยแต่มือแต่ระวังระวังโอเค
กรรมการกำลังจะ
คู่สุดท้ายรอบแรก
พร้อมสามสองหนึ่งชกครับ
เอาชกแล้วครับเริ่มชกแล้วโอ้โอ้โอ้
ขาบอลขา
ตอนนี้เสียงเสียงเชียร์ยังเงียบเสียงเชียร์ยังเงียบ
เอ้ ย เอ้ยงานมึงไม่ส่งกูเหรอ
เออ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 
มึงอะมึงไม่ส่งงานเหรอเมื่อคืนอะ
โอ้ยจริงจังมากคู่นี้เล่นจริงจังเออบัตเออ
เออมึงอะส่งหัวให้กูแก้ไอ้เอ้ย
เออใกล้แล้วใกล้แล้วเออ
เออมึงไม่ยอมส่งหัวให้กูอ่ะเออ
ฝ่ายเสื้อลายดอกเป็นฝ่ายชนะครับ
ลงได้ลงได้ลงได้ เกาะลงนะครับ
อ่าชนหมัดชนหมัด
ไม่เกาะลงนะครับ ใครวะ
พร้อม เอาเริ่มเอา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  เอาเอาเข้าวงในเข้าวงในเอา เราได้คู่ชิงที่หนึ่งแล้ว
อาโบสการันตีห้าร้อย
เราได้คู่ชิงที่หนึ่งแล้วหนึ่งคน ลีลามันได้เหรอ
อยู่บ้านก็ดีอยู่แล้ว เออ ขี่มอเตอร์ไซค์สองร้อยสองร้อยเมตรมานี่แล้วก็มาโดนเขาตกน้ำ เงียบเก็บเงียบเงียบ รอก่อนนะเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ร่วง
วีวิววีวิว
อ่าชนหมัดก่อนครับชนหมัดชนหมัด
ไม่ไม่ชนหมัดทิ้งไว้เลยชนหมัดทิ้งไว้เลยจนกว่าพี่หนึ่งบอกสตาร์ท
โอเคพร้อมยัง <laughs> เดี๋ยว อ้าวเริ่ม
เฮ้ยไม่มีพี่น้องเว้ย
เออเออมีมีทักทายกันหน่อยหนึ่งครับเออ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 มีดันกันมีดันกันเออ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  เออเออเออ เออเออ เอออยากไว้อยากไว้เฮ้ยมีคนด้วย เฮ้ย เฮ้ยกูชอบว่ะกูชอบ ตายยากตายยาก
คู่แชมป์คู่แชมป์
อ้าวเราได้คู่ชิงแชมป์คนที่สอง
มาเลย
เอาอะไรเอาศักดิ์ศรีหรือเอาอะไร
มี
เองจะเอาอะไร เอาศักดิ์ศรีหรือเอาฮา
มีพี่อยากทำแกตกน้ำ
เออเอาศักดิ์ศรีหรือเอาฮา ถ้าอยากเปียกน้ำก็ลงมาง่ายๆไม่ต้องปล่อยเอา
ยังยังยังต้องอย่างน้อยต้องถึงไหล
เข้ามาอีกเข้ามาอีกเข้ามาอีก
ต้องนวมถึงไหล่ฝ่ายตรงข้าม
หมดแรงแล้วหมดแรงแล้ว แค่ขยับก็หมดแรงโอเคเข้ามาอีกเข้ามาอีกเข้ามาอีกมันจะต่อยไม่ถึงมันจะต่อยไม่ถึง
อย่างน้อยนวมต้องถึงไหล่ฝ่ายตรงข้าม
ต่อยไปอีกไปอีกเข้ามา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 อีก
โอเคโอเคเอาชนหมัดกันก่อน
โอเค
โอเค
พร้อม สาม สามสองหนึ่งเริ่มครับ
เอ้ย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 
งงแว่นก่อน
เยี่ยมครับเยี่ยม
แว่นแว่นแว่นเดี๋ยวเดี๋ยวหาแว่นให้
พี่หนึ่งงงแว่น
เดี๋ยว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 
เจอแล้ว
เดี๋ยวอะไรใช่ไหมอ๋อ ระวังเหยียบนะ
ใครมีใครท้าชิงกับชินเปล่า
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เออ ค่าตัวขึ้นอีกหนึ่งร้อยค่าตัวขึ้นอีกหนึ่งร้อย
ไอ้ไอ้มี่ชิงไหม
มีใครท้าชิงเปล่า
เอ
เข้าร่วมร้อยหนึ่ง
อ
อันนี้อันนี้
เออเอาเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวคู่ชิงเขาจะนั่น
เอาไม่
เอาขาค้อม
ไม่ไม่ผู้หญิงไม่
เอา เอาขาเอาเอาหมัดยันแล้วก็กระดึบตัวเข้าไป
ยากใช่ไหม
อ่ะลองดู
เรารู้สึกว่าเราจะตก
ลองดูตรงนี้ตกตรงนี้ตกอันตรายแกต้องมาตรงกลางตรงนี้ตกหัวฟาด
ก็อยากลง
เราก็รู้เลยว่าตก
ปูน
อ่าอ่า
อันตราย
มีมีลงสองร้อยชนะสี่ร้อย
เอออย่างนั้นแหละ
เออ
พี่ยอมแพ้ไหมล่ะมา
ต้อง
ไม่แต่แต่ชินเนี่ยจะกลายเป็นสามร้อยนะถ้าชนะมี่
อ๋อบัตเจตจำกัด
มีแฮนดี้แคปให้มีแฮนดี้แคปให้
ไม่เพราะเพราะมี่เพราะมี่ชนะรอบสองแล้วอ่ะ
แกกล้า
ยังไงดี
นี่เลยนี่เลยคู่นี้เลย นี่เลย
ใจเย็นเด้อ
เดี๋ยวไม่เป็นไรชินลงเดี๋ยวฟางขึ้น
เออ
เออเฮ้ย
งั้นยอมเลยล้มมวย
เอาชนหมัดชนหมัดชนหมัด
ชนหมัดทิ้งไว้ชนหมัดทิ้งไว้
เออ ลองลองฟังสัญญาณ เอากองเชียร์พร้อม
มองมอง
เอาเริ่ม เอ
เออต่อให้ด้วยโอ้ยสุดยอดสุดยอดเออ
อต่อให้ด้วย เมโซโซอ่ะอ่ะอ่ะ
ผม ผมอยากจะบอกว่าบริษัทนี้ซาดิสมากครับ
เฮ้ยเล็กปวดลูก
ชอบผู้หญิงโดน เด็กท้องเลย สิบแปดบวก
เอาเปล่า
มือไม่ถึงอ่ะเขาสูงกว่า
มือไม่ได้
ก็ก็ใช่แหละ
ก็ใช่
อ่าต่อไปจะเป็นคู่ชิงชนะเลิศ
มุมดำได้แก่โบ๊ทกรุงไทย
เอาโชว์โชว์มือโชว์มือ
เกมเดียวหรือสองไม่สาม ให้ตกให้เลือกเอาเองเลยให้
มุมขาวนี่น้องอะไรนะ
บอกว่าเกมเดียวเหอะกูเหนื่อย
นมนมขาวนี่น้องอะไรนะ
รางวัลเท่าไหร่นะครับ
พันหนึ่งกับห้าร้อย
พันหนึ่งกับห้าร้อย
คนชนะได้หนึ่งพันบาท
พันหนึ่งกับห้าร้อยหรือจะเอาพันห้ากับร้อยเดียว
เอออะไร
มาต่อรองกันตรงนี้เลยเหรอ
อะไร
ไปร้อยเก้าร้อย ไม่มียอดรวมกันน่ะพันห้า
เอาตกลงแบ่งผลประโยชน์กันไป
ใครชนะหนึ่งพันใครแพ้เดี๋ยวโอ้น้องด้วย
เอาเอาสัมผัสหมัดสัมผัสหมัดอ่ะแตะหมัดโอเค
พร้อม
ฟังสัญญาณเอาวีให้สัญญาณนะครับ
พร้อมนะครับผู้ชก สามสองหนึ่งชกครับ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอ้ยเอ้ย เอ้ยโบทชนะ เอายกโชว์มาเอ้ย เอายืนยืนกอดคอยืนกอดคอโอเค เฮ้ยเวเวมาเป็นกรรมการตรงนี้แล้วแบบชูมือชูมือชูมือ เร็ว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 
นี่
ทำคอนเทนต์ทำคอนเทนต์ทำคอนเทนต์
คนแพ้ก็ต้องทำขนาดนี้เหรอพี่
ไม่ใช่ก็แบบว่า เหมือนเหมือนเวทีมวยยืนตรงกลางอ่ะแล้วก็จับมือชึ่ง
มาเดินมาเดินตรงกลางมาเดินตรงกลาง
อ่า ชิงชนะเลิศมวยทะเลที่หนึ่งคือ บอส ละครมาก
เพื่ออะไร เพื่ออะไร
ที่สองชื่ออะไรนะ
มอสมอสอยู่ไหนมอสอยู่ซ้ายอะไร มอส
มอสเอสที่สอง สัมภาษณ์ครับที่หนึ่งความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
เหนื่อยดีครับ
เหนื่อยดี
อยากให้มาลองครับ
อยากให้มาลองนะครับ เขาลองไปแล้ว ลองกับหนูเหรอ
เดี๋ยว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  ตัดกำลังก่อนพี่ตัดกำลังก่อนสู้กับผู้หญิงสู้กับผู้หญิง เดี๋ยวอีกเดี๋ยวอีกพี่
นี่เดี๋ยว
ใครใครล่วงฟาด
โอเคพอ
ใช่ใครล่วงฟาด หนึ่งสองเหนื่อยก่อนไม่ได้หรอฮะเหนื่อยก่อนไม่ได้หรอครับเหนื่อยเหนื่อยไหนกันเดินมาที่แล้ว
แค่ขยับมาก็เหนื่อยนะ
พร้อมแล้วบอกพร้อมแล้วบอก อ่ะพร้อมนะหนึ่งสองสามชกครับ เฮ้ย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 มึง ก็ติดนิสัยผมไปทั้งนั้น
แล้วอันนี้มันลากลงไปจริงๆ
เราจะไม่ตายคนเดียวพี่หนึ่ง
อ่าเอาเอาเอาให้พี่หนึ่งหน่อยพี่มี่พี่มี่เอาให้พี่หนึ่งหน่อย
เอาอะไรให้พี่ มึงก็เดินมาหากูสิ มึง อีสัตว์กูจะ
พี่หนึ่ง
อ่าอ่า hello hello เป็ดน้อยเป็ดน้อย
เอาไป
ผมไม่แน่ใจว่าเบียร์เบียร์พร้อมเสิร์ฟหรือยังนะเขาตั้งเบียร์ไว้อยู่
hello hello
น่าจะได้แล้วมั้ง
hello hello อาจจะคว่ำเป็ดแล้วนะ
เป็นไงมั่งพี่ ไปถึงเป็ดเป็นไงมั่งพี่
อ่าพี่บี
จ้า
อ่า ดี เจ ไอ Pocket ลงน้ำแบบ
อะไรของมึง ขับเป็ดชนแม่ง เหมือนเหมือนเรามาเล่นกันสองคนอ่ะเนาะ คนอื่นเขาก็แบบเออนะแบบอะไรกันสองคนนี้วะเล่นกันอยู่แค่เนี้ย
อยู่แค่เดียวเนี่ย
เออสนุกกันแค่นี้